อ่าอธิษฐานบอกเขานะครับสู่สุคติภพภูมิที่ดีนะครับผม คนที่อยู่ข้างหลังขอให้ร่ำให้รวยทำมาค้าขึ้นอธิษฐานเอาครับผม ไม่สบายไม่ต้องห่วงคนอยู่ข้างหลัง อธิษฐานเสร็จปล่อยเลย
พร้อมแล้วปล่อย
ดอกไม้หนึ่งกำมือไม้จะพาในขันน่ะ
ขันพี่แดงอ่ะดอกไม้หนึ่งกำมือไม้โรยไป
ท่านน้าผู้ชายคนที่ลอยอังคารโรยก่อนคนแรก
แม่ให้อันนี้
กำหนึ่งเออที่เหลือส่งให้ญาติอยู่ซ้ายโบยซ้ายอยู่ขวาโบยขวานะครับส่งให้ญาติที่เหลือ ส่งมาเรื่อยๆดอกไม้ให้ข้างหน้าก่อน
เอา
ให้หน้าก่อนข้างหน้าก่อนข้างหน้าหลัง
มานี่ก่อน
เอาตำไปสิตำไปตำไปเลย
อ่าอ่า
อยู่ซ้ายโปรยซ้าย
เยอะๆนะครับพอกันนะคนเยอะ
ให้พอๆคน
โปรยน้ำไปเลยโปรยน้
โปรยน้ำไปเลย อยู่ซ้ายโปรยซ้าย
ำโปรยลงน้ำไปเลยลงน้ำไปเลย
โปรยน้ำเลยครับถึงกันหมดครับถึงกันหมด
เฮ้ย
คนสุดท้ายยังมีอีก
คนหลังว่าจะไม่ได้
ยังมีอีกยังไม่ได้เลย
อะไรเนี่ยพี่
บวกแค่นี้พอเราคนหลังไม่ได้
พวงมาลัยอ่ะ
เอาพวงอะไรไหว้แม่นางหัวเรือวางอังคาร
แบ่งกัน
หัวมือ เอาอะไรบ้างเดียวนะครับเอาอะไรบ้างเดียว
กูจะโยงไปหรือยาพาไปทางนู้นจะโยงไหม
เฮ้ยเอียงเรือ ไม่เป็นไร
หนี ทำไมดอก
อุ้ย
น้ำ
แม่ต้องมานั่งนี้
อ๋อยายจมแล้ว
นี่น้ำไอ้นี่ยาย
ยายจมแล้ว ไม่
ลงจมไปแล้วนะ
จมแล้ว
น้ำมนต์นะ
ไม่เป็นไรหัวยาย
เอาเสร็จแล้วนะครับผมใครจะปล่อยปลาไหมครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ตายนะครับเป็นบริวารนำทางก่อนนะครับผม
น้ำมนต์พี่ตาล
บอกกันนะเนี่ยถุงละร้อยนะครับไม่เกี่ยวค่าเรือนะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ถุงละร้อยครับ
ถุงละร้อยเกี่ยวค่าเรือ
น้ำมนต์
ใครเอาปลาเลย
กี่ถุงกี่ถุง
อะไรมาดูปลาหมอ
ถุงเดียว
เอาปลาอะไรครับ
ปลาดุกปลาดุก
เอาปลาดุกอ่ามีปลาบู่ด้วยนะ
เออ
นี่นี่ตัวใหญ่เนี่ย
เอาปลาบูนี่ปลาบูอ่ะ
กินได้ครับผมปล่อยได้กินได้ปล่อยชดเชยชีวิตเขา
แม่เอา